อยากจัดการหนี้ได้และมีเงินแสนใน สี่ ปีต้องทำไง ก็ต้องเริ่มจากการเปลี่ยน mindset ของตัวเองครับ แล้ว mindset มันคืออะไรครับพี่ดิว
mindset ก็คือความคิดของเราหรือกรอบความคิดที่มันมามีผลต่อพฤติกรรมเราอะพี่กิต
อ๋อ
มันมีงานวิจัยนะจากมหาลัยสแตนฟอร์ดที่เขาทำการ
อืม
research ออกมา แล้วก็บอกว่า
อืม
mindset ของคนเราเนี่ยมี สอง รูปแบบก็คือ fixed mindset กับ
อืม
growth mindset หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือความคิดแบบปิด หรือความคิดที่มันเติบโตต่อยอดค่ะ
ถ้างั้นเรามารู้จักกับ Fixed Mindset ก่อนนะครับ ก็คือกรอบความคิดที่เชื่อว่าความสามารถแล้วก็สติปัญญาของคนเนี่ยเกิดมายังไงก็เป็นอย่างนั้น เป็นเรื่องของพรสวรรค์ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ คนที่มีกรอบความคิดแบบยึดติดแบบนี้นะครับ มักจะไม่มีความพยายาม แล้วก็หลีกเลี่ยงปัญหา แล้วก็ความท้าทายต่างๆนะครับ เมื่อเจออุปสรรคเนี่ยจะมองว่ามันคือความล้มเหลว แล้วก็มักจะหนีปัญหาแน่ๆนอนๆเลยนะครับ เพราะกลัวว่าถ้าทำไม่ได้เนี่ยคนจะหาว่าเขาดูโง่ไม่เก่งแล้วก็เสียภาพลักษณ์ของเขาด้วย
ค่ะแล้วอีกแบบหนึ่งที่ตรงกันข้ามก็คือ growth mindset หรือความคิดแบบเติบโตเนาะ
อืม อืม
มันก็คือกรอบความคิดที่เชื่อว่าคนเราเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองได้ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของพรแสวง คนที่มีความคิดแบบนี้ก็จะเติบโต มีความกระตือรือร้น
อืมอืม
มีความชอบที่จะเรียนรู้จากปัญหาแล้วก็ความท้าทายต่างๆ มุมานะที่จะแก้ไขปัญหาและอุปสรรค มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆด้วยค่ะ
อืม พอรู้แบบนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆเนี่ยอยากมี mindset แบบไหนให้เวลาคิดครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอก
แล้วพี่กิตอ่ะอยากมีแบบไหน
ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ ก็อยากมีเป็นแบบ growth mindset สิครับ เพราะว่าเราเนี่ยอยากให้ตัวเองพัฒนาขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นด้วย
ใช่แล้วค่ะเพราะว่ายิ่งคิดบวกเราก็ค้นหาพรแสวงเจอแล้วเราก็จะเก่งขึ้นพัฒนาขึ้นแล้วก็ช่วยสร้างแรงใจแล้วก็แรงกายภายในให้เราฝ่าฟันอุปสรรคได้มากขึ้นด้วยนะคะพี่กิต
อืม ในการเรียนรู้เนี่ยสิ่งนี้สำคัญมากเลยนะครับ อย่าลืมใช้สิ่งนี้ให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ